อุปสรรคจังน้อยครับฝนจะตกครับทาง
สวัสดีครับพี่น้องปองกบพี่น้องปองไป
ลงเขาง่ายจังน้อยครับ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อครับพี่น้องนะ
นี่มาแล้วเจ้าเมื่อได้ฮอดเลี้ยวร้อยเหรียญแล้ว
เหลืออยู่กันห้าเหรียญ
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
แทรกแล้วเจ้าแทรกแล้วเออ
ใส่จุ
เอา
จิ้ม
หลายเหรียญแล้วถ้าพินบอลมาอยู่ติ
นี่ครับ แม่น
เราเบิ่งบรรยากาศกันมาแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวตาพินบ่ทันมานี่ครับพ่อวันบุ้ย มื้อนี้พ่อวันเสียว่านุ่งตัวเจอ
งานเต็ม
งานเขา
งานเต็มทุกอย่าง
งานเตรียม
เลยต้องต้องจัดจังหน่อย
แม่น
โอ้ยเสียดายแต่เขาว่ะแล้วก็บ่ได้เลยมันหอน
แม่นมันก็พ่อได้อยู่ นะครับพี่น้องครับมากิน ใส่จุนำกันเด้อนะครับพี่น้อง
แล้วกองโลเก่า
ต้องโลเก้าอยู่น้ำมันนั่นด้วย มากินของน้ำกันพี่น้อง
โอเคโอเคไป ลงมาจอยใช้จาก ใช้จากลงมาจอยใช้อย่าง
ตากับขั้ว มามาพี่น้อง
เนี่ยแซ่บอยู่
อืม ทีมงานกำลัง ขนของ ลงรถครับพี่น้อง เพราะงานมันห่าง เอาก่อนเลยพ่อ
เป็นกองกองมาถึงนะ
อืม ครับบรรยากาศ ครับด้านหน้าเวทีเออ อยู่สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้องครับ ทีมงานห้องกำลัง เก็บสิ่งเก็บของลงรถนะครับพี่น้อง บรรยากาศสดๆนะครับ อยู่ที่สำนักงานนะครับ เดี๋ยวตำรวจบาทพ่อนะครับจังหวัด นะครับรถลุงตู่ก็ฮอดแล้วรถทีมงานก็ฮอดบางส่วน นะครับบางส่วนก็ท่านในฮอด นี่
ตามโทรศัพท์เขาได้ครับ แย่งซีนเนาะ เอาสบายดีจ้า
<laughs> ครับผม
ได้รับได้นอนป่ะเนี่ยก็คือมืดแต่ว่า
ฮะเอามาเปิดแฟลชเนาะ
มืดตึ๊บเปิดเปิดไงเปิดแฟลช
มันเปิดแฟลชมันแสงสะท้อนเรียกว่าอยากเปิดปานไหน
เปิดมาได้ เปิดมาได้แฟลช
เออ
ไม่เห็นผมกดผมกดแฟลช
โอ้จากเลยเด้อรุ่นเอา
เอาผมเป็นยังไงครับพี่น้องมืด
ครับผมพี่น้องนี่ ทีมงานห้องกำลังขนของลง นะครับพี่น้อง โอ้สุดยอดทีมงาน คอนไว้เฮานะครับ ขนขึ้นขนลงขนขึ้นขนลง นะครับน่าเห็นใจ นะครับพี่น้องปูเบียงหลัง ปิดท่องหลังพระ นะครับขาดบุคลากรนี้ไปไม่ได้ นะครับ เวทีอันสวยงาม นะครับบ่มีขึ้น นะครับนี่ น่าเห็นใจ ทางนี้กับคนควางลงขึ้นกันนะครับพี่น้องครับ น่าเห็นใจนะครับพี่น้อง โอ้ลูกหลานก็เดินทางมา ตลอดปลอดภัยแล้วเด้อปู่เด้อ ลูกหลานก็มาฮอดบ้านฮอดซองแล้ว นะครับเรียนตรถบัส นะครับ เรียนตรถบัสท่านในฮอด ครับ รถเวทีนะครับ ทีมงานคอนไว้เฮานะครับมือเดียวกันยังทีละพี่น้อง ขนขึ้นขนลงนะครับงานบ่ต่อเนื่องเพราะว่ารถกะรถเพิ่นก็มาแล่นนำ นะครับคันที่จอดไว้ก็หลายมื้อ รถก็เจ้าก็ไปแล่นร่วมทางอื่นก่อนนะครับพี่น้อง นี่ ผู้ปิดทองหลังพระ นะครับขาดบ่ได้ผู้พลากร ก็คือคอนวอยนะครับพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ ครับพี่น้องครับเสียว่าเขาจะไปลงของซอยเขา นะครับผู้เฮาต้องซอยกัน นะครับบ่แม่นว่า คนบ่มีก็สิแล่นหนีนะครับต้องซอยกันนะครับกับทีมงานนะครับ เคยลำบากเคยทุกข์เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขนำกันก็ต้องซอยกันนะครับ ประจำใจของเสี่ยอ๊อก
เสียออกเพชรเลือดปืน
นี่ เอาลงสังกะสีมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้มืดโพด ครับพี่น้อง เออเออ แป๊บนึง นี่ครับ อ่ะคลิปนี้เอาสั้นๆพอพี่น้องจะลงของซอยเพิ่นนะครับทีมงานเขาต้องซอยกันตัว เห็นใจกันย่ำนี้นะครับพี่น้องย่ำบ่มีคน อาจจะมาพบพ้อกันในคลิปต่อไปครับ